นี่แหละพี่น้องโตการที่เฮาสิพาอาบน้ำมื้อนี้ มีกันอยู่สองโตก็หยอกกันไปมาแต่พี่น้อง แต่ว่าอ้ายบ่ได้สิเฮ็ดเจ็บแท้ๆบ่แม่นอ้ายน้องว่าสิเฮ็ดเจ็บแต่หยอกเจ็บแท้ๆสิบ่ให้อาบน้ำให้จั่งใดพี่น้องเบิ่งแหน่ไปหาหม่นขี้หอกขี้เหงื่อแล้วก็มานอนนำเฮาคือเก่าแต่ละมื้อแม่เฮานั่นเก็บขี้เหงื่อขุดขี้เหงื่ออยู่กับเพิ่นก็ไปแล้วพู้นบนกลางพู้นสิแม่นดู๋แท้พี่น้องเด็กน้อยบ้านเรา <laughs> เด็กน้อยบ้านสาวเจี๊ยบได้จูงฮอดงัวฮอดควายเป็นแล้วพี่น้องเขาสิพาอาบเขาสิพาแมวเราอาบน้ำเนาะเพราะว่า <laughs> แมวนอนนำเรากูคืนกูคืนแล้วก็บ่ได้อาบน้ำเพิ่นแล้วกินตองก็เหม็นแล้ว <laughs> เหม็นแบบหือเหม็นแท้ไปหาหลิ้นขี้ฟอขี้ดินขี้ฝุ่นขี้เหงื่อไปเบิดพี่น้องมาทุกทีกลางคืนแต่กว่าสิเข้ามานอนนำเฮาก็ดึกเดือนกลางคืนแต่ก็นอนนำเฮาคุมื้อนอนแล้วก็ซุกมานอนนำเฮานี่แหละ <laughs> หูบินแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะอาบน้ำเพิ่นกันเนาะก็ดูเปิดน้ำอาบน้ำใส่กะละมังค่ะบ่เป็นหยังพี่น้องอากาศบ่หนาวเพราะว่าน้ำก็หาพิงไฟได้พี่น้องกองไฟบักใหญ่หนึ่งบ่ต้องยานได้อเลยเด้อจะต้องอาบน้ำแล้วบ่ได้เพิ่งแล้วเออวันวัน
อาใช้อย่างน่ะละโลดละ
มันอุ่นอยู่ลูกน้ำอุ่นอยู่
โอ้ยลูกชายอาบน้ำ
ว้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> หูคือหยังนี่
เอ้ยหูแล้วแต่ว่าเดียวนี้เพิ่นใหญ่เลยพี่น้องเลยออกหาหลีดในเดียวนี้ฮะ
หนาวแล้ว
โอ้ ยลมพัดลมพัดเหรอบ่ด่าไผตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยพี่น้องตอนมันแดดจะจัดๆบ่ไปแล้วเตรียมสิกระโดดแล้วได้นี่แชมพูจ้ะบ่
ดีไปอีกแน่ลูกทั้งท้อง
เออ โอ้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 ใจเย็นลูกใจเย็นอาบน้ำมันแล้วก็ลูกอ้ายจะจะขูดขอได้ลูก โอ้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 ยเจ้าตกอาบน้ำแล้วลูกบาบ่ได้แล้วมิ้นตูคือยางนี่มานอนแม่แอวคืนอยู่ อ่ะฮะนาเขาก็ไปปิ้งไฟอ่ะเนาะ มาหลุดเนาะ บ่แม่นแต่ว่าแมวได้อาบน้ำพี่น้องสิได้อาบน้ำเพื่อกันแหละนี่ อาบแมวนี่เปียกเข้าเบิดเลย <laughs> อาบน้ำดูอาบน้ำค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าก็รู้แป๊บนึง เจ้าบ่ได้บ่ได้เปียกได้แถวน่ะน้ำเต็มเลยแม่ ปิดได้ไหน
เต็มก็ยัง
ล้างดากด้วยค่ะเหมือนมึง เหมือนลูกจะไปขี้หรือเปล่า มันหล่นเลย ไปเล่นเล่นเล่น บริวารอาบน้ำมาให้แม่ได้พี่น้องง่วงมากินน้ำเฮาอีก โอ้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 
เอาแล้วส้นกันบาทนี่
เดี๋ยวก็ไปดิ นั่นแหละ
เจ้าน่ะก็หันได้เจ็บแข้งได้เด้ฮะ
ลมลมมาแห้งเลย
ล้มใช่ไหมซ้ำ
โอ้โอ้ใจเย็นๆเรียบเจ้าอย่ากากออกมาลูกพอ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 
โอ้
โอ้ย เอาแล้วหัวนี่ มันชนกันยังนี่ เฮ้ย
ล้มใช่ไหมเจ็บแข้งได้ฮะ
อืม เป็นอีหยังอีนะ ชนแล้วก็ไปอ้าวเรียบ อ้าวพี่น้องมากัน อ้าว เรียบเรียบจะชิคก็พ่อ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 
พอแล้วอาบให้หนาวแล้ว
อ้ายลูกใจเย็น
โอ้ย
เอาไปใกล้ไฟ เช็ดโต๊ะกันพี่น้อง เฮ้ยเหรอ
หนาวแห้ง
ฟิงไฟพร้อม จะได้อุ่น พวกนี้มันขูดขาพี่น้อง
เออมันก็ลิงนี่ก็หาดคอเลยได้นี่ บ่ได้เอา
เห็นบ่
มาต่อให้นี่
ขูดขาก็ขูดมือ ปกติธรรมดาได้พี่น้องกับแมว หลายหลอดแล้วนี่อันนี้เห็นลายนี่อันนี้ห้อยเกามาเด้อพี่น้องนี่ห้อย อันนี้ห้อยเกา อันนี้ห้อยใหม่ ยังเป็นแผลไหวเลย เฮ้ยเป็นจังไดอากาศ
หนาวหนาว
มันเอาฟิงไฟนี่เลยพี่น้อง อาบเรียบ อาบเรียบร้อยพี่น้องเซ็ตโตแห้ง